はい、いらっしゃいいらっしゃい。はい、一玉たったの100円、持ってけ泥棒。
泰国进口榴莲特棒特香。
เราดีใจที่เป็นประตูเชื่อมสินค้าเกษตรไทยสู่ตลาดโลก และเป็นส่วนหนึ่งที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจชุมชนและชีวิตเกษตรกรไทยให้มั่นคงยั่งยืน ท่าเรือแหลมฉบัง เป็นท่าเรือชั้นนำระดับโลก เชื่อมโยงโครงข่ายโลจิสติกส์สู่การค้าโลกแบบไร้รอยต่อ
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน
ที่ห้องแตรทอง1ศูนย์สวัสดิการท่าเรือแหลมฉบังอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี ร้อยตำรวจเอก ธนาบดี ธูปเทียนรัตน์ผู้ช่วยผู้อำนวยการท่าเรือแหลมฉบัง เป็นประธานเปิดพิธีมอบเงินสนับสนุน โครงการพัฒนาภาษาอังกฤษสำหรับเยาวชน ในพื้นที่โดยรอบท่าเรือแหลมฉบัง ประจำปีการศึกษา 2565 ภาคเรียนที่ 1 โดยมีนางสิริมากีรัตยาคม นักบริหาร 14 ประจำผู้อำนวยการการท่าเรือแห่งประเทศไทย ปฏิบัติงานที่ท่าเรือแหลมฉบัง พร้อมด้วยนายชยกรปุญญสุชัยมา รองปลัดเทศบาลนครแหลมฉบัง นางสุภาพนุ่มผลึก รองปลัดเทศบาลตำบลบางละมุง ดร.ประวิทย์ทองชัย รองนายกเทศมนตรีตำบลตะเคียนเตี้ย และผู้บริหารท่าเรือแหลมฉบัง ผู้แทนผู้ประกอบการท่าเทียบเรือ ผู้แทนชุมชนเข้าร่วมในพิธี โดยผู้ช่วยผู้อำนวยการท่าเรือแหลมฉบัง กล่าวว่าท่าเรือแหลมฉบังได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการศึกษา รวมถึงการพัฒนาด้านภาษาอังกฤษของเยาวชน ในพื้นที่โดยรอบท่าเรือแหลมฉบัง ต่อเนื่องเป็นปีที่ 9 และวันนี้ท่าเรือแหลมฉบังได้มอบเงินสนับสนุน โครงการพัฒนาภาษาอังกฤษสำหรับเยาวชนในพื้นที่โดยรอบท่าเรือแหลมฉบัง ประจำปีการศึกษา 2565 ภาคเรียนที่ 1 โดยมีโรงเรียนที่ได้รับเงินสนับสนุนในครั้งนี้จำนวน 7 โรงเรียน รวมเป็นเงิน 3,150,000 บาท รวมทั้งยังได้มีการมอบรางวัลการประกวดโครงการแข่งขันทำคลิปตามฝันชิงรางวัลภาษาอังกฤษ ในระดับชั้นประถมศึกษา และในระดับชั้นมัธยมศึกษาด้วย
ครับก็จริงๆโครงการนี้เริ่มตั้งแต่ปี 2556 สมัยเรือเอกสุทธินันท์หัตถวงศ์เป็นผู้อำนวยการท่าเรือแหลมฉบัง แล้วก็เรามองเห็นว่าโอกาสของเด็กในพื้นที่เนี่ยอยู่กับท่าเรือแหลมฉบังควรจะได้รับการพัฒนาภาษาอังกฤษให้มีศักยภาพสูงขึ้น แล้วเพื่อที่เขาจะได้โตไปแล้วก็ไปประกอบอาชีพได้ แล้วก็ไปเรียนต่อจนประสบความสำเร็จ จากการที่เห็นโครงการนี้ก็ประสบความสำเร็จมาเป็นลำดับขั้นตอนแล้วก็ดีขึ้นเรื่อยๆจนถึงปัจจุบันดังนั้นโครงการนี้ท่าเรือแหลมฉบังก็ยังสานต่อไปจนเรื่อยๆจนท่าเรือแหลมฉบังจะสนับสนุนให้ครบ นะครับ
แล้วทักษะการพูดภาษาพูดอ่านเขียนของเด็กในพื้นที่จากการประเมินเนี่ยค่ะ เป็นไปตามเป้าหมายมากน้อยแค่ไหน
ก็ถ้าดูจากคลิปที่เขาถ่ายให้เนี่ย ผมมองว่าเขาพัฒนาไปได้เยอะเลยแล้วก็การกล้า ความกล้าในการพูดมีความกล้ามากขึ้นแล้วก็ชัดเจนการ เขาเรียกการสะกดคำการพูด คล้ายๆเจ้าของภาษาแล้วแต่ก็ยังเราก็ยังต้องพัฒนาต่อไปอีกนะครับ
สิ่งที่อยากฝากถึงผู้ปกครองแล้วก็เด็กๆเนี่ยค่ะเรื่องการเรียนรู้ภาษาอังกฤษอะค่ะ
ครับ เรื่องการเรียนรู้ภาษาอังกฤษเนี่ยถ้าสมัยเราอ่ะเราจะเรียนรู้จากการเขียนก่อนนะครับแต่หลักการของภาษาจริงอ่ะมันมาจากการฟังสูบฟังจิกคิดผูกถามที่เขียนเขียนเนี่ยมันเรื่องหลัง เราเนี่ยเรียนผิดมาตั้งแต่ต้นเราไปเรียนเขียนฉะนั้น ยุคเราเนี่ยจะรู้สึกว่ากลัวภาษาอังกฤษแต่เด็กรุ่นใหม่เนี่ย ผมว่าการศึกษา ปัจจุบันเนี่ยได้เล็งเห็นแล้วว่าเราจะต้องเรียนภาษาอังกฤษแบบนี้คือต้อง มาจากการพูดคุยมาจากการฟังก่อนแล้วไปเขียนเนี่ยเป็นเรื่องหลังฉะนั้น เชื่อว่าภาษาอังกฤษ ต่อไปเนี่ย ในโครงการของเราเด็กจะได้รับการพัฒนาแล้วก็สามารถใช้ภาษาอังกฤษได้ดีกว่าคนรุ่นก่อนๆครับ